ครับสวัสดีครับ วันนี้ วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนี้เป็นการ ทดลองนะครับ คือติดตั้งแล้วนะครับเป็นเครื่อง สำหรับปั๊มออกซิเจนให้กับ ปลาในกระชังบก นะครับ คือตอนนี้ทั้งหมด เก้ากระชังนะครับที่เราเชื่อมต่อไป นะครับ ผมปรากฏว่า แรงดันของลม ดีมาก นะครับถึงเก้ากระชัง โดยผมทำการต่อเชื่อมท่อ นะครับ ไปแต่ละกระชัง นี้เป็นเครื่องนะครับ มีลมเข้าลมออกนะครับ เครื่องเดินเบา เสียงเบาดีครับ ไม่ดัง มาก เสร็จแล้วที่เหลือนี้ยังไม่ได้ต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลอง เปิดตรงนี้ครึ่งชั่วโมง เก้าบ่อ นะครับเสร็จแล้วผมก็จะเชื่อมต่ออีกสิบเอ็ดบ่อสิบเอ็ดกระชังบกนะครับ แล้วก็จะเปิดพร้อมกันดูซิว่าแรงดันลมจะ เป็นยังไง แต่ผมได้ติดตั้งวาล์วไว้สองด้านนะครับ สมมุติว่าถ้าแรงลมมันเบา ไม่มากพอผมก็จะปิดอีกฝั่งหนึ่งเปิดฝั่งหนึ่ง เสร็จแล้วก็มาเปิดอีกฝั่งหนึ่งปิดฝั่งหนึ่ง ในตอนใช้งานนะครับ ครับ นับว่าพอใจครับผม ดีมากครับขอบคุณครับ